นี่คุณ
อะไรของคุณเนี่ย อยู่ๆมาหยิบอาหารของคนอื่นไปได้ไง
เออ ฉันขอกินก่อนได้ไหมคะ
แต่คุณก็ต้องรอคิวสิ มาหยิบของคนอื่นไปแบบเนี้ยมันเสียมารยาทนะรู้ไหม
คุณคะ พอดีว่าฉันต้องรีบไปเซ็นสัญญานะคะ ฉันกลัวว่าฉันจะเป็นโรคกระเพาะ ข้าวจานนี้ฉันขอกินก่อนนะคะ ตั้งแต่เช้ามาข้าวยังไม่ทันได้ตกถึงท้องฉันเลยอะค่ะ และอีกอย่างถ้าฉันไปเซ็นสัญญาไม่ทันครอบครัวฉันต้องเดือดร้อนแน่ๆ ฉันยังมีพ่อแม่ที่ต้องดูแลและฉันยังต้องส่งเสียน้องเรียนอีกอะค่ะ งั้นข้าวจานนี้เดี๋ยวฉันจะจ่ายให้คุณเลย500 บาทโอเคไหมคะ
เออพี่คะไม่เป็นไรค่ะฉันไม่รีบเดี๋ยวเอาให้เขาก่อนเลยก็ได้ค่ะ
โอเคงั้นของคุณเดี๋ยวผมไปทำมาให้ใหม่นะครับ งั้นข้าวจานนี้คุณก็กินไปเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะ พวกคุณนี่ช่างใจดีจริงๆนะคะ
เดี๋ยวคุณ
อะไร
คุณยังไม่จ่ายเงินผมเลยนะครับ
จ่ายเงินอะไร ข้าวจานเมื่อกี้คุณบอกว่าคุณจะเลี้ยงฉันไม่ใช่หรอคะ
ผมไปบอกไว้ตอนไหนเหรอครับ
นี่ไง
งั้นข้าวจานนี้คุณก็กินไปเลยนะครับ แต่คุณบอกว่าคุณจะจ่ายให้ผม500ไม่ใช่เหรอครับ
อะไรนะ ข้าวมันไก่จานละ500นี่คุณบ้าไปหรือเปล่า ฉันไปพูดไว้ตอนไหน ฉันไม่มีเวลามายืนเถียงกับคุณหรอกนะ
อะไรวะคนแบบนี้ก็มีด้วย
นี่แหละวิธีกินข้าวฟรีของฉัน ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ฉันไม่เคยได้จ่ายค่าข้าวเลยสักบาท เรานี่มันฉลาดจริงๆ ขอบคุณคุณฟ้ามากๆเลยนะคะที่รอฉัน พอดีว่าฉันติดปัญหานิดหน่อยนะคะ
งั้นผมขอดูสัญญาหน่อยครับ
ได้ค่ะ เออ รอแป๊บนึงนะคะ ตอนนี้เลขาฉันกำลังจะมา ขอตัวสักครู่นะคะ
ฮัลโหลครับร้านข้าวมันไก่ครับ
นี่คุณเห็นแฟ้มฉันไหม
เห็นครับ
คุณเอามาให้ฉันหน่อยสิ เดี๋ยวฉันออกค่าน้ำมันรถให้
นี่คุณ ค่าข้าวคุณยังไม่จ่ายผมแล้วคุณยังจะมาใช้ผมเอาของไปส่งคุณอีกเนี่ยนะ
ก็แล้วแต่นะ ถ้าคุณไม่เอาของมาส่งฉัน ร้านคุณก็เตรียมเจ๊งได้เลย ฉันจะไปฟ้องสคบโทษฐานที่ร้านคุณขายข้าวมันไก่ให้ฉันจานละ500ฉันมีคลิปเสียงคุณนะ
ก็ได้ก็ได้ แล้วคุณจะให้ผมไปส่งที่ไหน
พอดีว่าเลขาฉันรถติดนะคะ คุณฟ้าช่วยรออีกแป๊บหนึ่งนะคะ นะคะ ฉันขอร้องเลยค่ะ ฉันบอกคุณแล้วใช่ไหมว่าให้รออยู่ข้างนอก แล้วนี่อะไร มาส่งก็ช้า ถ้าวันนี้ฉันเซ็นสัญญาไม่ทัน จะทำยังไง
อ้าว
คุณฟ้าคะ นี่เป็นสัญญาของฉันค่ะ
แป๊บหนึ่งนะครับ สวัสดีครับบอส
บอส
บอสมาที่บริษัทมีอะไรหรือเปล่าครับ
เปล่าครับ ผมเอาเอกสารมาส่งเขานะครับ
อ๋อ นี่คือคุณนุ้ย เป็นตัวแทนจากบริษัทที่จะมาเซ็นสัญญากับเราวันนี้ครับ
สวัสดีค่ะบอส นี่เป็นเอกสารสัญญา รบกวนบอสช่วยพิจารณาด้วยนะคะ
ไม่จำเป็นต้องพิจารณาอะไรหรอกครับ เพราะคนนิสัยขี้โกงแบบคุณ ไม่คู่ควรที่จะมาร่วมงานกับบริษัทของผม
บอสคะ ฉันผิดไปแล้วจริงๆ บอสช่วยพิจารณาเอกสารสัญญาให้ฉันด้วยนะคะ บอสคะ บอส
ผมไม่รู้หรอกนะครับว่าคุณไปทำอะไรไว้ นี่ครับ เอกสารของคุณเอากลับไปเถอะ